สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพามาชำอ้อยนะครับพอดีปลีกตัวจากเกี่ยวข้าวมาแป๊บหนึ่งนะครับ ขอตัวมาชำอ้อยครับพอดียอดอ้อยที่ เราได้มาจากเราไปซื้อมาสำหรับคั้นน้ำนะครับ พอดีมันเหลือเยอะนะครับ อันนี้ผมรีบนะเนี่ย <laughs> ถ่ายคลิปให้ดูก่อน เดี๋ยวไปเกี่ยวข้าวต่อนะครับ ก็ เอานำข้อตานะครับไว้ด้านข้างนะครับกะเกณฑ์เอานะฮะ มันไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรมากมายนะครับเนี่ย เนี่ยกองไว้เฉยๆนะฮะมีความชื้นมันก็งอกแล้วเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับนี่ ถ้าใครมีเวลาก็ตัดให้มันเป็นท่อนเล็กๆก็ดีนะจะได้วางชำง่ายนะครับ นำข้อตาไปด้านไปด้านข้างนะครับให้มัน เนี่ยวางแปะกับดินที่ เหยียบย่ำเป็นขี้โคลนขี้โคลนหน่อยนะครับ วางแปะไปเลยครับ ไม่ซับซ้อนนะครับผมทำ ทำแบบง่ายๆนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับรีบ <laughs> ปีกตัวปีกตัวนี้หนีหนีหนีเกี่ยวข้าวมานะครับ เนี่ยผมก็ชำแบบง่ายๆเนี่ย วางแปะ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 เนี่ยนะครับมันก็งอกดีนะเห็นไหมเนี่ยคือปลายยอดนะครับ เนี่ย เนี่ยผมแปะแปะแปะเล่นนี่เห็นเห็นไหมฮะ งอกดีนะฮะนี่ชำไว้นะครับนี่ ตามคันแดนนะครับเห็นไหมฮะ ก็คือไม่ซับซ้อนนะครับไม่ได้ใช้วิธียุ่งยากอะไรนะ อันนี้ชำไว้สำหรับ เผื่อว่ามีที่ปลูกนะตรงไหนมีช่องว่างมีอะไรพอจะแซมได้ก็แซมไปนะครับ ก็ไม่ให้มันเสียประโยชน์นะครับก็คือเรา ซื้อ อ้อยมาแล้วนะครับในส่วนปลายส่วนที่มันมันความหวานไม่เพียงพอนะก็ตัดออกมาแล้วก็ แล้วก็มาชำนะครับ เนี่ยขนาดวางไว้เฉยๆเห็นไหมงอกเลยเห็นไหมเนี่ย <laughs> ใส่กระสอบไว้เฉยไม่ได้พรมน้ำอะไรนะฮะ มีความชื้นเล็กน้อยนี่มันก็รอดแล้วนะครับ อ้อยนะครับเขาเกิดมาเพื่อเพื่อมวลมนุษยชาตินะครับ เพื่อมวลมนุษยชาติ เป็นความหวานที่เป็นมิตรกับสุขภาพนะเป็นมิตรกับทุกคนนะครับ ไม่ใช่น้ำตาลนะฮะ ไม่ได้สกัดแบบผ่านสารเคมีนะครับเขาคือธรรมชาตินะครับ เขาเกิดมาเพื่อ เป็นของหวานนะเป็นสมุนไพรนะครับให้คนเรานะครับ บริโภคนะแล้วใช้ชีวิตอยู่ได้นะครับ มีประโยชน์นะครับ มัน เขาเกิดมาเนี่ย เขาเขา มันรอด เนี่ยวางเนี่ยง่ายง่ายเลยฮะข้อตาขอให้ข้อตาอยู่ด้านข้างอยู่ ยังไงก็ได้ฮะมันมีความชื้น เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่า หลังจากที่ผมชำไปแล้วเนี่ยสัก หนึ่งสัปดาห์เนี่ยเป็นยังไงนะฮะ พื้นที่ผมมีน้อยนะผมก็ อัดอัดไปเลยนะครับ เนี่ย บางคนอาจจะหาผมขี้โม้ก็ดูดิฮะนี่วางเฉยๆนะครับมันก็งอกแล้วเห็นไหม แต่ ถ้าใครอยากจะทำแบบปราณีตกว่านี้นะครับก็ทำได้นะฮะก็ แบบว่าตัดให้เป็นท่อนสั้นๆนะครับแล้วก็วางแปะที่ดิน หรือเพาะชำใส่ถุงนะครับก็ได้นะครับ แต่ผมผมรีบ งานรีบครับงานรีบ <laughs> รีบจริงๆ ครับ นี่เห็นไหม เนี่ยคือวางไว้กับพื้นเฉยๆเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับเนี่ย วางไว้กับพื้นเฉยๆมีความชื้นนิดหน่อยนะครับเขาก็งอกขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ยากครับไม่ยาก ไม่ยากครับอย่าถ้ายากแสดงว่ามันผิดนะครับอาจารย์โจนจันไดกล่าวไว้นะครับ ทุกอย่างต้องทำง่ายๆนะครับ ธรรมชาติเกิดมาก็คือธรรมชาติก็คือความง่าย ความ ความง่ายความไม่ซับซ้อนนะครับ มนุษย์เราทำให้ทุกอย่างมันยากขึ้นซับซ้อนขึ้น เพื่อที่จะได้ควบคุม ทรัพยากรควบคุม อำนาจไว้กับตัวเองนะครับ กับระบบต่างๆนะครับ อ้อยเขาเกิดมาเพื่อเป็นธัญญโอสถให้เรานะครับเป็นยา อย่างดีนะครับกินอาหารเป็นยา ไม่เป็นเบาหวานนะครับกินของหวานตัวนี้ นะครับ นี่ฮะ นี่เดี๋ยวจะหาว่าผมหลอกนี่เป็นไงฮะ แปะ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 กับพื้นก็นี่งอก อย่างดีเลยสวยเจ้าเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผม เนี่ยวางแปะๆนะครับให้ให้ตามันออกมาด้านข้างนะครับ สังเกตเอานะฮะก็ตาอ้อย นะครับก็ แต่ละคนอาจจะศึกษามาบ้างแล้วนะครับก็ลองทำดูนะครับผมก็งานรีบเนี่ยผมใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีเนี่ยผมทำตรงนี้เสร็จแล้ว โอเคครับเดี๋ยวผมขอไปเกี่ยวข้าวต่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ